เราก็มา ร่วมกัน ทำความดีทุกเช้า พระเองก็มี ข้อวัดปฏิบัติมีกิจวัตร การสวดมนต์ไหว้พระ เจริญภาวนา ไปเดินบิณฑบาต ญาติโยมก็ ตื่นขึ้นอยู่ที่บ้านเองก็ นึกถึงเรื่องของการทำบุญ ตะเตรียม ภัตตาหาร ญาติโยมที่อยู่ที่วัดก็ขวนขวายช่วยกัน ปัดกวาดดูแลเสนาสนะ จัดเตรียมอาหารอีกส่วนหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยเราก็มาภาวนาร่วมกัน นี่ก็เป็น ความตั้งใจ เป็นคุณงามความดีที่เรา เก็บสะสมเอาไว้ในแต่ละวัน แล้วก็ช่วงนี้ก็ อยู่ในช่วงของ เทศกาลตรุษจีน เมื่อเช้าไปบิณฑบาต เราก็มี ญาติโยม แต่ละบ้านแต่ละบ้าน ทั้งร้านค้า ก็ไหว้กันจุดประทัดกัน วันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ ช่วงปีใหม่ของจีนปีใหม่ของไทย ไงก็แล้วแต่สำคัญก็จิตใจเรานั่นแหละนะจิตใจที่ ตื่นรู้จิตใจที่เบิกบานมีความสุข เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า นะ ศึกษาเราเรียนธรรมะจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านสืบทอดคำสอนกันมา คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีคุณค่า นะ เป็นธรรมที่นำเราออกจากความทุกข์ความเศร้าหมองได้นั้นเราเป็น ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าปฏิญาณว่าเป็น สาวกของพระองค์เราต้องมีมีความสุขมีความเบิกบานให้ได้ ธรรมะที่พวกเราเรียนที่พวกเราประพฤติปฏิบัตินี่แหละ โดยเฉพาะเรื่องของการฝึกจิตใจเรื่องของการอบรมสติ จะช่วยทำให้เรา ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขช่วยทำให้เราเบิกบานได้นะ ใน ชีวิตประจำวันนะ บางทีเราก็มองธรรมะเป็นอีกส่วนหนึ่งของชีวิต ธรรมะก็เลยไม่ได้เข้าไป เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตแต่จริงๆแล้วเรื่องของธรรมะมันเป็น เป็นตัวชีวิตนั่นแหละ คนที่มีความรู้มีสติปัญญา ได้ศึกษาเล่าเรียนธรรมะได้ประพฤติปฏิบัติอบรมจิตอบรมใจตนเองก็จะเข้าใจ นะว่าการใช้ชีวิตนั้นถ้าขาดธรรมะนะขาดสติ ขาดความตระหนักรู้ขาดปัญญานะความรู้ สิ่งต่างๆตามความเป็นจริงแล้วก็ชีวิตเป็นทุกข์ แต่ดำเนินชีวิตถ้ามีธรรมะอยู่ในใจมีสติมีความตระหนักรู้มีความรอบรู้มีตัวปัญญานี่มันชัดเจนอยู่ในใจ มองทุกอย่างตามความเป็นจริง ชีวิตก็มีความสุขเพราะนั้นธรรมะนี่แหละเป็นเครื่องช่วยทำให้ชีวิตเรามีความสุข ที่เราดำเนินชีวิตไปเราก็ ทะเลาะนะทะเลาะกัน ทะเลาะกับคนอื่นเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ แต่โดยส่วนมากเนี่ย เราทะเลาะกับใจเราเองนะ ทะเลาะกับใจเราเนี่ยทะเลาะแบบไหน ความรู้สึกมันเกิดขึ้นในใจของเรานี่แหละ นะเราทะเลาะกับความนึกคิดปรุงแต่งเราทะเลาะกับอารมณ์ที่ปรากฏกับใจของเรา นะมัน มันไม่ชอบนะนะความนึกคิดปรุงแต่งแบบนี้อารมณ์แบบนี้ความรู้สึกแบบนี้บางทีก็ มีปากเสียงกันกับใจของเรา บางทีก็พยายามดิ้นรนที่จะหนี หนีความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น บางทีก็ เกิดมีปากเสียงกันพอมีปากเสียงแล้วถ้อยคำหรือคำพูดที่ออกมาการกระทำการแสดงที่ออกมาเนี่ยมัน มันชวนให้เกิดปัญหา เรามีปัญหากับเราก่อนเนี่ยเราจึงไปมีปัญหากับคนอื่น เรามีปัญหากับใจเราข้างในก่อน มันจึงไปมีปัญหากับคนอื่นข้างนอกนะนั้นถ้าใจเราไม่เป็นปัญหาเราไม่ทะเลาะกับใจของเรา เราก็ไม่ทะเลาะกับใครบนโลกใบนี้นะถ้าใจเราสงบสุขร่มเย็น เราก็มองคู่อื่นด้วย ด้วยสายตาที่มีเมตตาที่เป็นความสุขร่มเย็นได้ นั้นถ้าใครรู้สึกว่า เรากำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่นะต้องใช้ธรรมะเป็นเครื่องช่วยจะช่วยยังไง เราก็พยายามเห็นความรู้สึกนึกคิดของเราตามความเป็นจริง นะความนึกคิดปรุงแต่งมันเกิดขึ้นชั่วครั้งชั่วคราวนะเวลาความนึกคิดปรุงแต่งเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเป็นจะเป็นความรู้สึกที่ดีหรือว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีเป็นความคิดที่เรารู้สึกว่าดีหรือเป็นความคิดที่เรารู้สึกว่าไม่ดีเนี่ยนะมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ เปลี่ยนแปลงนะกลับกลายไปเป็นของว่างเปล่าทุกครั้งทุกความรู้สึกนั่นแหละ นั้นเราอย่าเพิ่งไปชวนความคิดทะเลาะหรือว่าอย่าเพิ่งไปมีปากมีเสียงกับความคิดนะตั้งสติให้ดีๆมีความตระหนักรู้เวลาความคิดที่มันไม่ดีเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา ให้เราต้อนรับเขาด้วยความรู้สึกดีๆนะต้อนรับเขาด้วยรอยยิ้มเหมือนเรามีแขกมาที่บ้านของเรานะเราก็พยายามดูแลต้อนรับ เขาด้วยความรู้สึกดีๆนะเมื่อเราดูแลต้อนรับเขาด้วยความรู้สึกดีๆแขกที่จรมาแม้ว่าเขาจะเป็นคนร้ายเป็นคนไม่ดีพอเจอความดีของเราเนี่ยบางทีเขาก็อ่อนนะนะแล้วก็เราก็สบายใจด้วยแล้วความนึกคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นมันอย่าเพิ่งไปชวน ชวนความคิดทะเลาะนะให้เรายิ้มกับความคิดหายใจด้วยความมีสตินะแล้วก็ตระหนักรู้ว่าความคิดนี้เกิดขึ้นอยู่ในใจของเราอยู่ในบ้านคือใจของเรา นะ ตั้งสติดีๆแล้วก็คอยต้อนรับเขาด้วยความรู้สึกดีๆสักครู่เดียวแหละความรู้สึกนึกคิดนี้ก็จะแปรเปลี่ยนไปนะเขาก็จรจากไปเขามาเพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราวเราเป็นเจ้าของบ้าน นะ อย่าให้อะไรอะไรเนี่ยมาทำให้บ้านคือจิตใจของเราเนี่ยมันกระสวนเลรวนหรือว่ามีความทุกข์ขึ้นต้อนรับเขาด้วยความรู้สึกที่เบิกบานแล้วก็ สักครู่เขาก็จะจากเราไป นะ ถ้าเรามีความรู้สึกดีๆแบบนี้ได้ต้อนรับอาคันตุกะที่มาสู่บ้านคือใจของเราได้แบบนี้เราก็จะมีความสุขขึ้นนั้นคนที่ทะเลาะกันอยู่นะ นะ เราทะเลาะกับเขาเนี่ยเพราะว่า เราทะเลาะกับใจเราก่อนนะถ้าเราไม่ทะเลาะกับใจของเราไม่ทะเลาะกับความคิดของเรา เราก็ไม่ทะเลาะกับใครหรอกนั้นดูแลจิตใจของเราให้ดีจะเป็นความคิดดีๆหรือเป็นความคิดที่ไม่ดีเราก็ยิ้มรับเขาหายใจด้วยความมีสติด้วยความตระหนักรู้ว่าอารมณ์ความคิดแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วในใจของเราดีเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปไม่ดีเกิดขึ้นแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปนะธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้แหละเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็แตกดับไปใครไปยึดไปหมายไปมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วก็เป็นทุกข์นะอนุโมทนาญาติโยมที่มา ร่วมกันทำคุณงามความดีในเช้าวันนี้ขอพลังบุญกุศลคุ้มครองญาติโยมทั้งหลายให้มีชีวิตร่มเย็นเป็นสุขถึงที่สุดก็ขอให้พวกเรามีธรรมะจนเลิกทะเลาะกับใจของเรานะมีความสุขสงบร่มเย็นมีความสันติในใจ ศึกษาธรรมะให้มีความเข้าอกเข้าใจมีดวงตาเห็นธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ถวายข้าวพระพุทธกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหะตาทีหินะวะคุเนหิสัมมนาคตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังบิณฑปาตะขาทนิยะโภชนิยังสักกัจจังเทมิ อิทังเมปุญญังนิพพานัสสะปัจจโยโหตุ อิมังปุญญาภาคังสัพพสัตตานังเทมิข้าพระพุทธเจ้าขอถวายบิณฑบาตของควรเคี้ยวควรบริโภคนี้โดยความเคารพแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงถึงพร้อมด้วยคุณธรรมเก้าประการมีความเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นต้นขอบุญของข้าพระพุทธเจ้านี้จงเป็นปัจจัยต่อพระนิพพานด้วยเทอญข้าพระพุทธเจ้า ย่อมให้ซึ่งส่วนแห่งบุญนี้แก่สัตว์ทั้งหลาย รับพร สัพพโรควินิมุนโตสัมพันสันตามปวันชินโตสัมภเวรมันติงกันโตนิพพุนโตจันตุวังภวันสัมพินติโยวิวันชันตุสัมภโรโควินันสันตุมาเตมภวันวันตรายโยสุขีทิงคายุโกภวะอภิวันธนาสิเรนสนินจังวุฒธรรมปัจจายโนวันจัตตารโธรรมาวัฏทานติอายุวันโน สุขัง ภะ รัง
พุทโธ ธัมโม สังโฆ นิพพานะปัจจโยโหตุเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ